แกเอาทุเรียนเข้ามาในงานแต่งฉันทำไม
แกคิดจะเอาคืนฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ดูถูกนะ แต่ทุเรียนลูกนี้มันแพงกว่าสินสอดเธออีก
หืมแกกล้าดูถูกตระกูลจิตรชื่อไทยของฉันเหรอ
หยุดนะ
เดี๋ยวทุบมันลองดูสิว่าข้างในมันจะมีทองหรือเปล่า
ได้เลยครับคุณแม่
อย่า
น้องดาววีคิดสมาย
ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงแรมแล้วครับท่าน เอามาครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับท่าน
เป็นไงบ้างพี่มิ้ว
ท่านบอกว่าสะดวก
แล้วเราจะไปส่งที่ไหนต่อ ลองดูตามคิวสิ
ได้ได้รอแป๊บนึง
คุณแม่เร็วๆค่ะ วันนี้งานแต่งงานหนูนะคะ เดี๋ยวหนูไปแต่งหน้าไม่ทัน
รู้แล้วรู้แล้ว แต่เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวรถมาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย
ขอโทษครับ
ไปเถอะค่ะ
ส่งเฮียตีก่อนสิบสองลูก แล้วค่อยไปให้ท่าน
โอเค
ไอ้มิว
ไอ้มิว
ใครเหรอครับคุณแม่
ไอ้มิวมันเป็นแฟนเก่าของหนูบีม
บีม สวัสดีครับ
ไม่ต้องไหว้เพราะฉันกับแก เราไม่ได้นับญาติกัน
ครับ คุณแม่
ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ เพราะฉันไม่ได้มีอะไรกับพ่อของแก
พี่มิ้ว ไปเถอะ เดี๋ยวส่งทุเรียนไม่ทัน
ไป
เดี๋ยวจะรีบไปไหน ความบันเทิงมันเพิ่งเริ่มเองนะ
บีม เราเลิกกันไปนานแล้วนะ จะอะไรกับพี่อีก
ฉันเนี่ยนะจะอะไรกับแก ฉันนี่จะแต่งงานกับเจ้าบ่าวที่หล่อที่สุดในหมู่บ้าน เป็นไง อิจฉาละสิ
ยินดีด้วยนะบีม ไป
เอ แม่ว่าแม่ได้กลิ่นทุเรียนนะ
จริงด้วยครับ กินมาจากทางนู้น
จะทำอะไรอ่ะ
คุณแม่ครับ นี่ไง ต้นตอของกลิ่น อือหือหึงเลยครับคุณแม่
ไอ้มิวนี่แกส่งทุเรียนเหรอเนี่ย
คุณแม่คะ หนูจำได้ว่าตอนคบกัน มันบอกว่าพ่อของมันเป็นชาวสวนทุเรียนค่ะคุณแม่
ดีนะที่หนูเลิกกับมัน ไม่อย่างนั้นหน้าของหนูคงมีหนามทุเรียนขึ้นแน่ๆเลยลูก
จริงค่ะคุณแม่
หนามทุเรียนขึ้นที่ไหนนะครับคุณแม่
ขึ้นที่หน้าไงลูก
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่ไง สิ่งมหัศจรรย์ของโลก มันขายทุเรียน หน้ามันเลยเหมือนทุเรียน
มิว
อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือเลย มันไม่คุ้มหรอก
ไปกันเถอะค่ะ
ดีเหมือนกันลูก เพราะเดี๋ยวพวกเราจะไปส่งทุเรียนไม่ทัน
ทำไมนะ สังคมนี้ยังมีคนประเภทนี้หลงเหลืออยู่อีก
ไม่นานหรอกออม เวรกรรมจะตามทันเขาเอง
ค่ะ พี่มิ้ว
สวยมากลูกสวยมาก วันนี้ชื่อเสียงของตระกูลจิตรชื่นฤทัยของเรา จะลือเรื่องระบือไกลไปนานแสนนานเลยลูก
ค่ะคุณแม่
ท่านมาท่านมา อุ๊ยท่าน สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เอื้ออำนวยโรงแรมนี้ ในการจัดงานแต่งของลูกสาวจุ๋ม แถมท่านยังช่วยให้ครอบครัวเรามีงานทำอีกด้วยค่ะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปประชุมก่อนนะครับ เดี๋ยวลงมา
ได้ค่ะท่าน
ที่รัก ถ้าเราได้ลูกผู้ชาย คุณพ่อผมต้องดีใจแน่ๆเลย เพราะท่านอยากได้ทายาทสืบสกุล
ค่ะ
นี่ตาเดียว แม่บอกแล้วไง ว่าลูกชายคนแรก ต้องนามสกุลจิตรชื่นฤทัยเท่านั้น
ครับคุณแม่
เอ๊ะ กลิ่นทุเรียน
จริงด้วยครับคุณแม่
ในงานมีกลิ่นทุเรียนได้ยังไงเนี่ย
มาเจงมาสายแล้ว
ปิดประตูด้วย
โอเค โอเค
คุณแม่
อะไรกันเนี่ย
ไอ้หน้าทุเรียน แกเอาทุเรียนเข้ามาในงานแต่งฉันทำไม
เออเปล่านะครับ
เปล่าอะไร ก็เห็นอยู่ว่าแกถือเข้ามา
แม่ครับ มันต้องเอาทุเรียนเข้ามาป่วนแขกในงานแน่ๆเลยครับ
หน่อยไอ้มิวแกคิดจะเอาคืนฉันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มีคนสั่งทุเรียน ผมจะเอามาส่งเขา
โกหกนี่มันโรงแรมหรูห้าดาว ใครเขาจะสั่งทุเรียนเข้ามากินในโรงแรม
ขอโทษนะ ทุเรียนลูกนี้มันไม่ใช่ทุเรียนธรรมดา
ไม่ธรรมดา อ๋อ บีม สงสัยมันจะเป็นทุเรียนติดโบ
ไม่ใช่โบธรรมดาด้วยนะ โบทอง ตลกมากนักเหรอ ขอถามหน่อยเถอะ ค่าสินสอดเธอ มันเท่าไหร่
เงินสดหนึ่งล้าน ทำไมเหรอ
ฉันไม่ได้ดูถูกนะ แต่ทุเรียนลูกนี้มันแพงกว่าสินสอดเธออีก
คุณแม่ มาดูถูกครอบครัวเราค่ะ
หืมแกกล้าดูถูกตระกูลจิตรชื่อไทยของฉันเหรอ พวกเราลุย
หยุดนะ
มานี่มานี่
ทุเรียนลูกนี้ มันวิเศษยังไง แกถึงบอกว่ามันแพงกว่าสินสอดงานฉัน
เดี๋ยวทุ่มมันลงดูสิว่าข้างในมันจะมีทองหรือเปล่า
ได้เลยครับคุณแม่
อย่า
อะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก พวกคุณรู้ไหม ทุเรียนลูกนี้ได้รางวัลที่หนึ่งของจังหวัด มีผู้ประมูลให้ราคาสูงถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท
หนึ่งล้านสองแสนบาท ใครนะมันช่างสิ้นคิดประมูลในราคานั้น
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
ผมว่ามันต้องไม่เต็มแน่ๆเลยครับคุณแม่
ผมเองแหละ ผมประมูลเพื่อเอาไว้ต้อนรับแขก วี ไอ พี ที่มาจากต่างประเทศ ตอนนี้พวกคุณทำเนื้อมันเละหมดแล้ว
ขอโทษนะคะยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษจริงๆค่ะท่าน
เดี๋ยวพวกเราชดใช้ให้นะครับท่าน
จะเอาเงินที่ไหนมาให้เขาตั้งล้านสองแล้วลูก
ผมจะยกเลิกงานทั้งหมดที่ทำสัญญากับบริษัทคุณ และขอเชิญพวกคุณออกจากโรงแรมผมไปเดี๋ยวนี้
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
เฮ้ยคุณ หยก ผมขอโทษจริงๆนะพอดีผม
ทั้งๆที่ยายหยกอุตส่าห์ยอมลดตัวลงไปแต่งงานกับคนจนๆอย่างแก แต่แกกลับไม่สำนึก นี่มันนับเป็นบุญคุณของชีวิตแกนะ
ซี วี เอ็ม ฟิล์ม
ดีใจจังเลยวันนี้มาถึงสักที
เมื่อไหร่คุณพ่อจะมารับเนี่ย
เฮ้ยคุณ คุณ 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 ช่วยด้วยครับมีคนเป็นลมครับ คุณ คุณได้ยินผมไหมคุณคุณ คุณ เอาไงดีเนี่ยงานแต่งก็ต้องรีบไป ฮัลโหลครับรถโรงพยาบาลนะครับตอนนี้มีคนหมดสติอยู่นะครับ รีบมาด่วนเลยได้ไหมครับ ใช่ครับใช่อยู่แถวบริษัท ซี วี เอ็ม ครับ ครับ มาแล้วครับผมมาแล้ว หยก ผมขอโทษจริงๆนะพอดีผม
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น
แกกล้ามากเลยนะ ที่ทำลายงานแต่งเพื่อนฉัน ทั้งๆที่ยายหยกอุตส่าห์ยอมลดตัวลงไปแต่งงานกับคนจนๆอย่างแก แต่แกกลับไม่สำนึก นี่มันนับเป็นบุญคุณของชีวิตแกนะ
หยกคุณฟังเหตุผลผมก่อนได้ไหม
หยุดแก้ตัวสักทีฉันไม่อยากฟัง
หยกแต่ผมมีเหตุผลจริงๆนะ
อย่ามาแตะต้องตัวเพื่อนฉันนะฉันไม่ฟัง แกไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องตัวฉัน เพราะหลังจากนี้ฉันกับแกเราจบกัน
แล้วก็หลังจากนี้แกไม่ต้ มาให้เพื่อนฉันเห็นหน้าอีกนะไอ้กระจอก
เป็นไรไหมคะคุณ ใจเย็นๆนะคะคุณ ค่อยๆคุยกันนะคะ
แกมาสารแหน่อะไรเด็กเสิร์ฟทำงานของแกไปสิ
ฉันไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะคะ แต่ฉันเห็นพวกคุณทะเลาะกัน ฉันก็เลยเข้ามาห้าม
ก็แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าสารแหน่แกรู้จักพวกฉันเหรอ <laughs> ก็ไม่ หรือว่าแกชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านฮะ
พวกคุณคะ ฉันก็แค่หวังดี แค่นี้พวกคุณคิดกันไม่ได้หรอคะ
นี่แกมันจะมากไปแล้วนะ
เป็นแค่เด็กเสิร์ฟกล้ามาต่อปากต่อคำกับผู้ชายได้ยังไง
คอยดูนะฉันจะแจ้งผู้จัดการโรงแรมให้ไล่แกออก ปีเตอร์แกออกไปจากงานนี้แล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกเลยนะ
ส่วนแกเตรียมคำแก้ตัวหรือไม่ก็เตรียมหางานใหม่ไว้ได้เลย
ไปสิ ไป
คุณโอเคใช่ไหมครับ ผมขอโทษนะครับที่ทำให้คุณต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ คุณไม่น่าต้องมาซวยเพราะผมเลย
อย่าคิดแบบนั้นเลยค่ะ ฉันมันดวงไม่ดีเอง ฉันเสียใจด้วยนะคะ เรื่องคุณกับแฟนคุณ
ขอบคุณมากนะครับ เราสองคนนี่เจอเรื่องแย่ๆมาเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ
นั่นนะสิคะ ยังไงฉันก็ขอให้คุณผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะคะ
คุณก็เช่นกันนะครับ
คุณครับ คุณชื่อปีเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทำไมเหรอครับ
โห บริษัทนี้ใหญ่จังเลยเนาะแก ถ้าได้มาคุยงานที่บริษัทนี้บ่อยๆ ฉันต้องมีความสุขมากแน่ๆ
ยังไงก็ต้องได้งานนี้อยู่แล้วล่ะ แกเตรียมตัวมาที่นี่บ่อยๆได้เลย
อุ้ยฉันตื่นเต้นน่ะ เราไปนั่งรอตรงนั้นกันเถอะแก อ้าวแก นี่มันยายเด็กเสิร์ฟนี่
อุ๊ยจริงด้วยแกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันมาสมัครงานน่ะ
มาสมัครงานงั้นก็แสดงว่าแกโดนไล่ออกจริงๆสินะ สมน้ำหน้ามันเนาะว่ะ
เนอะมันก็สมควรโดนแบบนี้แล้วแหละ เล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับพวกฉัน
นี่พวกคุณ
ทำไม แกโมโหพวกฉันเหรอ เดี๋ยวแกจะได้โมโหมากกว่านี้อีกเพราะพวกฉันจะกัดแกไม่ปล่อยแน่
พวกคุณหมายความว่ายังไง
ก็พวกฉันจะบอกกับท่านประธานที่นี่ว่าอดีตเด็กเสิร์ฟตอกต่อยมีพฤติกรรมก้าวร้าวใส่ลูกค้าฉันจะฟ้องทุกวีรกรรมของแกจนเขาเอื่อมแล้วก็รับแกเข้าทำงานไม่ไหวเลยแหละ
อ้าว มากันแล้วเหรอคะ
อ้าวคุณฟ้า
ท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะคุณฟ้าหยกมีเรื่องจะแจ้งก่อนที่คุณฟ้าจะตัดสินใจนะคะ
พวกเราอยากให้บริษัทคุณฟ้าเลือกรับคนที่มีคุณภาพเข้ามาทำงานนะคะ
เลือกรับคนที่มีคุณภาพ พวกคุณหมายความว่ายังไงคะ
ก็แม่นี่นะสิคะเคยเป็นเด็กเสิร์ฟที่ไม่มีมารยาทชอบต่อปากต่อคำแล้วก็ชอบยุ่งเรื่องของลูกค้าด้วยค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราเกรงว่าถ้าคุณฟ้ารับคนแบบนี้เข้ามาในบริษัทบริษัทของคุณฟ้าจะแย่เอานะคะ
ไม่จริงนะคะ
นั่นนั่นนั่นคุณฟ้าดูสิคะ
พูดยังไม่ทันขาดคำก็แผงลิ้นซะแล้วค่ะอย่าไปรับมันนะคะคนแบบนี้
ฟ้าคงไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ
ทำไมล่ะคะ
พอดีว่าฟ้าโอนบริษัทให้กับคนที่มีบุญคุณกับฟ้าไปแล้วนะคะ
คนที่มีบุญคุณ
ใครเหรอคะที่มีบุญคุณกับคุณฟ้า
นั่นสิคะพวกเราเคยเห็นหรือเปล่าคะ
นี่ไงคะ มาพอดีเลย
ปีเตอร์
สวัสดีครับทุกคน
คนนี้น่ะเหรอคะที่มีบุญคุณกับคุณฟ้า
ใช่ค่ะ คนนี้แหละ อ้าว มาแล้วเหรอคะ
คุณ คนที่ไปรุมวันนั้นนี่
ใช่ค่ะ ฉันชื่อฟ้านะคะ
แล้วนี่คุณไม่เป็นอะไรมากแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะได้คุณช่วยไว้เลย ไม่งั้นฉันแย่แน่ๆ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณปลอดภัยก็ดีแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ พอดีฉันมีบริษัทอยู่สาขาหนึ่งที่ตำแหน่งผู้บริหารสาขาว่างอยู่ ฉันเลยจะยกตำแหน่งนี้ให้คุณเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจค่ะ
อะไรนะครับ
คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ คุณหนูเขาจะยกบริษัทสาขาหนึ่งให้กับคุณ
มันไม่มากไปหรอกครับคุณฟ้า ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
แต่การที่คุณช่วยชีวิตฉันไว้ มันยิ่งใหญ่กว่ามากเลยนะคะ รับไว้เถอะนะคะคุณปีเตอร์
รับไว้เถอะนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณหนูของผมเขาต้องไม่สบายใจแน่เลย
ผมรับไว้ก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดขาดเหลืออะไร บอกฟ้าได้ตลอดเลยนะคะ ครอบครัวฟ้าพร้อม support ตลอดค่ะ
ครับ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ
แกยังไม่ได้จะขอโทษปีเตอร์อีกเดี๋ยวก็ช่วยงานนี้หรอก
ปีเตอร์ ได้งานใหม่เป็นถึงประธานบริษัททำไมไม่บอกหยกล่ะคะ ถ้าหยกรู้แบบนี้จะได้รีบ present งานให้ฟัง คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบนี้
ผมบอกแล้วเหรอ ว่าจะยอมให้พวกคุณเสนองาน
อย่าพูดอย่างนั้นสิปีเตอร์ เราคนกันเองทั้งนั้น นายจะไม่ให้งานนี้กับพวกเราจริงเหรอ
ใช่ พวกคุณยังไม่มีน้ำใจกับคนอื่นเลย แล้วทำไมผมจะต้องมีน้ำใจกับพวกคุณด้วย
ปีเตอร์
ทำไมนายใจร้ายกับพวกเราแบบนี้อ่ะ
ใครกันแน่ที่ใจร้าย ก่อนจะโทษคนอื่น ย้อนดูตัวเองก่อนดีกว่าไหม คุณครับ
คะ
ผมจะให้โอกาสคุณมาทำงานเป็นเลขาให้ผม
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริง
ส่วนพวกคุณสองคน หมดธุระแล้วก็เชิญครับ
ปีเตอร์ โอ๊ยแกจะดึงฉันทำไมให้ฉันคุยกับปีเตอร์ก่อน
แกจะคุยอะไรเขาเลยขนาดนี้แล้วไป
ไม่เอาเลยปีเตอร์ให้โอกาสฉันเถอะนะฉันสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วไม่ยอมหยุด
ยินดีด้วยนะคะ
ๆ ขอบคุณมากค่ะ